สวัสดีค่ะ สวัสดีคนนะคะ กลับมาเจอกับพีช Wonderpeach แต่บอกว่าตานี้ไม่ได้โดนต่อยหรือยังไง คือทำจมูกมา น้องยังยุบไม่เต็มที่ ยังแบบยังไม่ถึงเวลาเลย ตอนนี้ได้ประมาณ สิบ วันนะคะ แล้วเผอิญว่าเราดันจับฉลากได้รอยช้ำใต้ตามา ก็เลยคิดว่านี่เป็นงานดีที่เราจะได้มาลองกลบใต้ตากันแบบงานหินงานยาก งานที่แทบจะไม่ได้เจอกันในชีวิตจริง แต่ถ้าใครที่ไปโดนอะไรมาหรือว่าแบบประสบอุบัติเหตุหรือทำศัลยกรรมหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วมันมีรอยช้ำที่เข้มขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะกลบยังไงพี่จะใช้วิธีการไหนนะ คือด้วยความที่รอยอันเนี้ยมันเข้มมากนะคะ เราก็อาจจะเหมือนกับไม่ได้กลบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างจะหายมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น อันนั้นก็ต้องแต่งหน้าแน่นนิดนึงนะคะ แต่พีชจะพยายามทำให้มันดูง่ายดูเบาสบาย แล้วก็ใช้ได้ในชีวิตประจำวันแล้วเพื่อนๆไปทำตามกันได้แน่นอน พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ คือปกติเวลาปกปิดพวกรอยคล้ำรอยช้ำใต้ตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า corrector นะคะ พีชมีอยู่ทั้งหมดสี่ประมาณ สี่ห้า อันที่หยิบมาแล้วก็รู้สึกว่าอันเนี้ยใช้ได้จริงเลยในกรณีที่เป็น corrector เราอยากจะมาแก้สีใต้ตา สมมติว่าใต้ตาเนี่ยมันจะมีหลากหลายโทนสีใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเขียวม่วงน้ำเงินนะคะ หรือว่าม่วงๆเขียวๆน้ำเงินน้ำเงินอยู่ที่เส้นเลือดของแต่ละคนจะพูเอาสีใต้ตาออกมาเป็นแบบไหน อันนี้เราแนะนำว่าให้ลองเลือกสีที่อยู่ตรงข้ามกับ color wheel อะเช่นถ้าเป็นสีน้ำเงินนะคะ มันก็จะออกมาทางสีส้มในการช่วยกลบ แต่ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยก็จะต้องใช้สีประมาณเหลืองๆในการช่วยกลบนะคะ ถ้าเป็นความเขียวเนี่ยก็จะมีติดทิ้นความแดงความแซลมอนอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้เช่นกัน คือถ้าไม่ได้เป็นรอยช้ำแบบนี้คือใช้พวกนี้มันก็เอาอยู่แล้วนะคะ คือ pigment สีอะไรต่างๆ มันพอที่จะพรางแล้วก็กลบแล้วก็แก้สีได้ แต่ด้วยความที่ตอนนี้ใต้ตาพีชมันเป็นสีที่เข้มมากนะคะ ชัดมากดังนั้น pigment สีพวกนี้มันยังไม่ถึง มันยังมีความส้มแบบส้มธรรมชาติอยู่ มันยังไม่ได้ส้มแบบโคตรพ่อโคตรแม่ส้มแบบแม่สี คือถ้าเป็นใต้ตาแบบนี้ที่มันเข้มนะคะ ต้องใช้แบบแม่สีเลย ไม่ว่าจะเป็นเหลืองเลยหรือว่าส้มเลยที่สดสดชัดๆ ไม่ได้มีทิ้นของสีเนื้อมาผสมนะคะ มันจะทำให้การปกปิดเนี่ยทำได้ดีกว่า เรามีเหล่า corrector แล้วนะคะ เดี๋ยวพี่จะแนะนำบางอันที่หยิบมาใช้ง่ายๆสำหรับใครที่มีปัญหาแบบเรียกได้ว่าติดตัวอยู่ตลอดอะไรเงี้ย อันแรกจะเป็น NARS Radiant Creamy Color Corrector นะคะ อันนี้ก็คือเนื้อดีเนื้อบางเบาค่ะ ไม่ทำให้เกิดความ cakey หรือว่ารอยแบบหนากองใต้ตานะคะ แต่ว่าเขาจะมีความบางชิ้นสีอะไรต่างๆนี่ทำออกมาได้ดีเหมาะกับเป็น corrector มากๆเลย แต่มันบางเกินไปสำหรับใต้ตาพีตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้ใช้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งอันนี้สำหรับคนที่ชอบ palette palette เนื้อครีมต่างๆ อันนี้ดีมากของ KOH GEN DO นะคะ เป็น Palette Color Correct ที่มีสีแซลมอนแบบนี้มาให้ แล้วก็จะมีสีออกเนื้อๆนะคะ เป็นคอนซีลเลอร์ออกมาสองสีเลย ก็ลองไป mix ได้ อันนี้ก็อาจจะสำหรับผิวหน้า อันนี้สำหรับใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงนี้สำหรับ correct สีนะคะ อันนี้ก็ยังบางเกินไปนะคะ เราต้องลงหนานิดนึง ก็เลยไม่อยากลงเยอะ อันนี้อันนี้เคยรีวิวกันไปแล้วนะคะสำหรับตัว ETUDE Big Cover Concealer Kit นะคะ คือนานมากแล้วใกล้จะหมดอายุแล้ว ดังนั้นเราต้องรีบหยิบมาใช้ อันนี้จะมี สาม สีคล้ายๆกับ KOH GEN DO เลยค่ะ แต่เป็นเวอร์ชันที่ราคาน่ารักกว่า แล้วเนื้อนี้จะมีความ creamy กว่านะคะ แบบเนื้อมันเหลวกว่าเลยอะถ้าเทียบกันนะคะ ส่วน pigment สีอันนี้จะแบบได้สีที่ชัดกว่านิดนึงในส่วนของสีแซลมอนนะ ซึ่งถามว่าพีชใช้ได้ไหมอันเนี้ยให้ดูง่ายๆใช้ได้นะ ไม่ติด แต่ด้วยความที่พอสีมันเข้มอะค่ะ สีมันเข้มมากอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันยังกลบได้ไม่ดี มันต้องแบบใช้สีที่มันชัดกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกอันนึงที่ช่างแต่งหน้ามีเกือบทุกคนนะคะ ทุกกระเป๋าช่างแต่งหน้าต้องมีสิ่งนี้ MAC นะคะ Pro Conceal and Correct Palette นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคอนซีลเลอร์มาให้สีสี แล้วก็มี corrector ที่เป็นสีเหลืองและสีแซลมอนมาให้เลย คือสีม่วงเนี่ยต้องใช้สีเหลืองในการกลบนะคะ อันนี้ถามว่าทำได้ไหม ได้ แต่อย่างที่บอกว่ามันเข้มเกินไป เดี๋ยวเราจะมาดูว่าพีชจะแก้ยังไงนะคะ อีกอันนึงสำหรับงาน stick อันนี้ก็คือง่ายหน่อยเป็นความแบบว่าปัดปัดไป แต่อย่างที่บอกเนาะ พวกนี้เห็นไหมถามว่าสีมันได้ไหม มันได้ แต่ pigment น่ะมันยังไม่แน่น ดังนั้นมันยังมีสีที่เป็นสีของผิวที่ช้ำอะค่ะ ทะลุออกมาได้ มันก็จะผสมกันเป็นสีเขียว ซึ่งตัวนี้ถ้าใครที่ไม่ได้เป็นรอยเข้มขนาดนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลย ใช้ได้ดีเลย แล้วก็จะมีอีกฝั่งหนึ่งที่เป็น bright นะคะ คือให้ความแบบพุ่งความกระจ่างใสอันนี้ก็คือทำออกมาได้ work มาก แต่ส่วนตัวเราเนี่ยวันนี้จะเป็นการกลบแบบอีกเลเวลหนึ่ง ซึ่งมันจะเขาเรียกว่าต้องใช้สีที่มันจัดขึ้นนะคะ pigment สีที่จัดขึ้น สมมติว่าเราแต่งไปใช่ไหม แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย เราใช้แล้วนี่นาทำไมมันถึงแบบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย มันยังมีความเทาๆเขียวๆออกมาอยู่ พี่บอกเลยว่ามันคือเรื่องของ pigment สีที่มันไปกลบสีม่วงได้ไม่พอ คืออย่างเงี้ยม่วงขนาดนี้ก็ต้องใช้ส้มแบบส้มซูซ่า ส้มแบบตะโกนว่าส้มในการกลบนะคะ พี่ก็เลยหยิบลิปสีส้มนะคะ มาช่วยในการกลบก่อน เพราะว่าสีส้มอันนี้ pigment มันคือความส้ม pigment มันตะโกนว่าฉันคือสีส้ม นี่ให้ดูความส้ม Baby Bright อันเนี้ยอ่า ส้มส้มแซลมอน คือ pigment สีพวกนี้ในลิปสติกมันจะสีจัดกว่าในคอนซีลเลอร์นะคะ เราไม่ได้มี palette สีแบบ palette สีแบบช่างแต่งหน้าที่เป็น artist นะคะ ดังนั้นมันจะไม่มีสีแบบเขาเรียกอะไรแม่สีในการมาเป็น color correct เราก็จะใช้ลิปสติกช่วยได้นะคะ เราจะลงเน้นเฉพาะจุดที่เป็นสีม่วงนะ เพราะตรงอื่นเขียวๆอย่างเงี้ยเราเราไม่ต้องไปยุ่งเขาก็ได้ค่ะ ใช้คอนซีลเลอร์ปกติก็กลบได้ละ ใช้แปรงนิดนึงให้มันบางลงนะคะ เราก็จะมีความส้มขึ้นมาแล้วอ่ะเราแก้ความม่วงให้มีความส้มขึ้นมา เดี๋ยวเราเซตตัวนิดนึง แล้วก็จะใช้ palette ของ MAC ตัวนี้นะคะ พี่จะใช้เป็นสีเหลืองในการมาแก้ความม่วงที่ยังอยู่ เราจะใช้เป็นแปรงอันนี้นะคะ แปรงกลมๆอะไรก็ได้ อันนี้ที่มันเป็นรอยช้ำอย่างนี้พีชไม่เจ็บนะทุกคน พีชสามารถแตะได้ พีชไม่เจ็บเพราะมันเป็นเลือดที่ไหลมาจากจมูกตอนทำนะคะ แล้วมากองอยู่ตรงนี้ พีชก็จะปาบเข้าไป ปาบสีเหลืองเข้าไป เน้นเฉพาะจุดตรงนี้เท่านั้นเอง ข้อเสียอย่างหนึ่งตอนนี้คือใต้ตาค่ะ มันจะลงอะไรไปมันไม่ค่อยไม่ค่อยตอบรับเท่าไหร่นะ เราจะกดกดไปแบบนี้เพราะว่า ถ้าเราลากนะคะ พีชจะกดกดไปแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราลากอ่ะ มันจะดึงตัวสีส้มออกมาใช่ไหมเราก็จะไม่ แล้วตรงขอบขอบอันนี้ขอบขอบอันนี้มันไม่มีรอยช้ำอะไรอยู่แล้ว พีชก็จะเกลี่ยเกลี่ยเบาๆนะคะ ทิ้งไว้เลย รอให้ทุกอย่างเซ็ตตัวก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลงคอนซีลเลอร์กัน ตรงข้างในที่แบบใกล้ๆกับตาเราอ่ะ พีชจะเกลี่ยลงไปนิดนึง ใช้แปรงอันเล็กๆลงหน่อยก็ได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเนี่ยตรงที่มันคล้ำที่สุดอะค่ะ มันยังมีความเขียวโผล่มานิดหน่อย ก็จะใช้สีแซลมอน สีแซลมอนที่เรามี อันนี้ก็ได้ เอาอันเล็กดีกว่า ใช้ใช้หลายๆอันนะคะ คือไปปรับใช้ได้ อันที่เรามีอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ย เนี่ยสีแซลมอนนิดนึง ก็ลง เนาะ พี่จะลงแค่แบบตรงเส้นเนี้ยทุกคนที่มันเป็นรอยแบบ รอยช้ำเนาะ อันนี้นะคะ เราก็รอให้เขาเสร็จแป๊บหนึ่งแล้วก็พอเรากลบความคล้ำตรงนี้ได้ พี่ก็จะตามด้วยคอนซีลเลอร์เลย อันนี้จะเน้นให้ประมาณสีเดียวกับผิวหรือว่าขาวกับผิวได้นิดหน่อยนะคะ แต่ขอเลือกแบบว่างานกริบที่สุดแน่นที่สุดเลย มันจะได้ กริบไปเลยนะ แล้วก็พี่ไม่คิดมากนะคะ เราก็จะลงตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ เราจะไม่ใช้แปรงไม่ใช้อะไรนะคะ แต่พี่จะใช้เป็นฟองน้ำนะ แล้วก็อันนี้ชุบน้ำแล้วพยายามบิดให้น้องแบบแห้งที่สุดสนิทที่สุดนะคะ เราจะเริ่มแถบจากด้านนอกก่อน เพราะเราอยากให้ด้านนอกอ่ะมันดูบาง คือมันจะไม่ได้เป็นหนาเป็นก้อนอยู่นึกออกไหมตรงไหนที่เราไม่ได้ต้องการปกปิดนะคะ เราก็เน้นบางๆไปเลย หรือว่าเกลี่ยๆออกมาเป็นงานผิวไปได้เลยแบบนี้นะคะ ส่วนตรงใต้ตานะคะ นี่เราเน้นเก็บขอบตาออกก่อน พี่จะค่อยๆแทปเบาๆแบบเบามากเบามือที่สุดแบบแค่เหมือนเอาเนี้ยไปแตะแล้วก็ซับซับซับส่วนเกินออกมานะคะ คอนซีลเลอร์นะคะ เมื่อกี้จะใช้เป็นของ Anastasia Beverly Hills สีเบอร์ ห้า นะคะ Magic Touch Concealer ชอบมาก ตอนนี้ก็คือเป็นอันดับหนึ่ง เสด็จแบบนำนำนำ Hourglass มาแล้ว จะดานก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เราพยายามไม่พูดมากหรืออะไรมากนะ เดี๋ยวรอให้คอนซีลเลอร์เซ็ตตัวแป๊บหนึ่งแล้วก็เซ็ตด้วยแป้งฝุ่นได้เลยนะคะ ก็จะอยู่ทนทั้งวันแน่นกริบติดทน ไปแต่งหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จมูกยังบวมอยู่นะคะ ทุกคนก็อาจจะหน้าแปลกๆไปนิดนึงขออภัยจริงๆ แต่จะให้ดูใต้ตาก่อนว่าเนียนมาก เนียนกริบมากเลยนะคะ แบบ แทบจะไม่รู้ว่าแบบใต้ตาเนี้ยมีรอยช้ำดำม่วงเขียวอยู่ แล้วเราก็ปกปิดได้แบบ ภูมิใจมากลองไปใช้วิธีตามคลิปนี้กันดูนะคะเผื่อใครมีปัญหาเดียวกัน หรือว่าใครที่มีปัญหาน้อยกว่านี้อะไรเงี้ยก็ลองไปปรับใช้ดูก็ได้นะคะ รายละเอียดต่างๆในพี่ใส่ไว้ใน description box อีกรอบนึงนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าววันเกิดเพื่อนก่อนนะคะ จริงๆวันนี้แต่งหน้าไม่มีอะไรเลย คือจะต้องออกไปข้างนอกก็เลยลองลองฝึกปรือฝึกมือวิชาดูนะคะ ก็ได้ประมาณนี้เลยค่ะหวังว่าจะถูกใจคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของพีชด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย